กราบสวัสดีคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารคะมาเจอกับหมออ้อยค่ะ น้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนวันอังคารเป็นภาพรวมนะคะแม่หมอจะอ่านเป็นภาพรวมก็คือจะมีช่วง การเงินการงานสุขภาพ โชคลาภและก็ความรักนะคะ จะเป็นดวงรวมๆนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้ที่ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ POK2355 อันนี้เป็น ID Line แม่หมอเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอนะคะ เพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนอัพคลิปอัปเกรดให้คุณได้ดูต่อไปในคลิปหน้า ในทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนนั่นเองนะคะ อ่ะดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ยังไงก็ ถ้ามันเป็นพลังงานดีๆก็ขอให้คุณเก็บไว้นะ แต่ถ้ามันไม่ใช่พลังงานดีทำให้คุณเครียดก็อย่าไปซีเรียสนะคะ อย่าไปจิตตกระแวง ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความสนุกสนานนะคะคนวันอังคาร มา เรามาดูค่ะว่า คนวันอังคารการงานจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มันเป็นเหตุการณ์รู้ล่วงหน้าที่คุณจะได้ ปรับปรุงจะได้เปลี่ยนแปลง จะได้รู้เหตุล่วงหน้าได้นะคะ มาเรามาดูนะคะว่าการงานของคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูการงานคนวันอังคารหน่อยค่ะ ขอขยายไพ่Five of Cup Five of Cup ค่ะ5ถ้วยออกมาบอกอะไรคะ5ถ้วย โอ้ขอขยายไพ่ The World ค่ะ ไพ่ The World ค่ะ การงานของคนวันอังคารคะ แม่หมอเห็นคุณ มีการเสียดายงานเก่าๆอ่ะ เป็นงานที่คุณเคยทำมาแล้ว คุณเสียดายคุณยังอะไรอาวรณ์คุณยัง อยากจะกลับไปหางานเก่าๆที่คุณได้กระทำแล้วที่คุณได้เคยทำแล้ว คุณเคยมี ข้อพิพาทกับ คนที่มีอำนาจสูงกว่าหรือเปล่าคนที่มี ตำแหน่งที่สูงกว่าคุณ คุณเคยมีวาทะวาจาถกเถียงทะเลาะไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันหรือเปล่า อาจจะเป็นเจ้านายคุณหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณที่มีตำแหน่งกว่ามียศกว่ามีศักดิ์ศรีที่สูงกว่า เลยทำให้คุณได้ จบจากงานชิ้นนี้ไป ชิ้นที่คุณได้เคยทำเป็นงานเก่าๆงานก่อนๆ แล้วทีนี้ The World กับไพ่ Queen of Wands แม่หมอเห็นคุณ กำลังจะมีงานใหม่ๆเข้ามา เป็นงานที่เป็นไอเดียของคุณเป็นงานที่คุณชอบคุณถนัดแล้วคุณก็ทำได้สำเร็จ คุณทำได้ค่ะ เป็นงานที่ดี อาจจะเป็นงานที่ในโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ขายออนไลน์ เป็นโลกที่เกี่ยวกับ การสื่อสารพวกเอกสารอย่างนี้ก็ได้นะหรือการเดินทางนะคะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้งานประกันก็ได้งานอิสระงานค้าขายนะคุณจะ ทำมันขึ้นมาแล้วก็เป็นไอเดียแปลกๆใหม่ๆของคุณได้ดีค่ะคุณวันอังคาร ทีนี้แม่หมอขอขยาย Queen of Wands ค่ะพระราชาถือไม้เท้าค่ะ ขยายออกมาดีค่ะ The Sun งานของคนวันอังคารจะมีความสำเร็จนะคะ จะมีความสำเร็จสูงมาก จะมีลูกค้าให้การสนับสนุนที่ดี มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีการได้เริ่มงานใหม่การได้ทำงานใหม่ๆที่คุณได้เริ่มต้นขึ้น บางคนอาจจะเริ่มแล้วนะคะ บางคนคิดที่จะเริ่มใหม่นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณสำเร็จ คุณทำได้นะมันจะผ่านไปได้แน่นอนแล้วคุณก็จะมีความสำเร็จแน่นอนนะคะคุณวันอังคาร โอเคเรามาดูการเงินบ้างค่ะ การเงินคนวันอังคารเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามการเงินของคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าย <laughs> ดาบเต็มเลยค่ะ คนวันอังคารพกดาบเยอะมากเลยค่ะดูสิคะ คุณสับสนคุณ มีเรื่องทุกข์ร้อนเรื่องเงินมาก คุณติดขัดในเรื่องเงิน คุณสับสนโอลเวงโอลหม่านเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหนี้สินภาระผูกพันเยอะแยะมากมาย ตอนนี้คุณนิ่งแล้วค่ะ คุณนิ่งคุณเงียบคุณ ไม่อยากจะเคลื่อนไหวอะไรแล้วคือมันหาหนทางไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ ขอโทษนะคะคือแม่หมอใส่อารมณ์หน่อย คือแม่หมอเห็นไพ่ Four of Swords Ten of Swords Nine of Swords 9 ดาบ 10 ดาบ 4 ดาบอ่ะมันเป็นอะไรที่ดาบดาบอะค่ะ ดาบมันก็แปลว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่เป็นอะไรที่ไม่ดีเป็นอะไรที่แบบ อุปสรรคเยอะแยะมากมาย ค่าใช้จ่ายพลวัน หนี้สินรออยู่ ไหนจะค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าบัตรเครดิตค่าห้องค่า กินค่าจ่ายค่าลูกค่าหลานค่างวดรถค่าผ่อนรถผ่อนลาผ่อนบ้านโอ้ย ทำไมมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้คะคนวันอังคาร คุณโดนทิ่มแทงดู10 ดาบแบบอย่างเงี้ยเลยเห็นไหมอะ โดนทิ่มแทงเจ็บปวดทุกข์ทรมานแบบเคลื่อนไหวไม่ได้เลยแบบโอ้ยทำไมเงินทองมัน จับจ่ายใช้สอยไม่พอจ่ายไม่พอใช้ขัดสน หาทางออกไม่ได้ ไปหยิบไปยืมไปกู้ก็ไม่ผ่านไม่มีใครสนใจไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครที่จะพร้อม ให้ความช่วยเหลือคุณได้เลยคนวันอังคารคะ บางทีคุณก็นอนไม่หลับ คุณเครียด คุณเครียดมากค่ะ คุณอยากจะหาทางออกไปได้ คุณอยากจะทำนี่ หาเรื่องเงินเรื่องอะไรให้มันจับจ่ายใช้สอยให้มันคล่องมือคล่องอะไรเหมือนเดิมให้มันไปได้แต่ ไม่ได้ค่ะ คุณหาทางออกไม่ได้จริงๆ ภาระหนี้สินพลวันมากมายค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็ยังไม่มีเงินจะกินข้าวแต่ละวันก็ยัง อืด อืดมากคนวันอังคาร แม่หมอเห็นใจนะคะ แต่ตอนนี้คุณนิ่งแล้วนะคุณเงียบๆคุณนิ่งๆคุณไม่เคลื่อนไหวอะคุณแบบขอทำใจขอพักร่างพักจิตชั่วคราวชั่วครู่ก่อน ขอมาตั้งหลักก่อนว่างั้นเถอะนะขอมาตั้งหลักก่อน เงินของคุณเนี่ย ดูเหมือนคุณจะ หาทางออกไม่ได้จริงๆเรื่องเงินนะ แม่หมออยากจะขยายไพ่ให้นะคะแต่ว่าเวลาจำกัดนะคะ ถ้าอยากจะมาดูดวงส่วนตัวจริงๆว่ามีทางออกไหมแม่หมอแม่หมออ้อยมีทางออกไหม ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ โอเคเรามาดูเรื่องโชคลาภค่ะ โชคลาภคนวันอังคารจะมีไหมคะSeven of Pentacles The Hierophant แล้วก็ไพ่ของ Six of Swords ดาบมาอีกแล้ว โชคลาภของคนวันอังคารนะคะช่วงนี้โชคลาภคุณก็อาจจะมีบ้างนั่นแหละแต่ว่า ดูเหมือนคุณก็ยัง ท้อแท้เกี่ยวกับชีวิตอยู่อะ ยังท้อยังแท้ยังทำอะไรที่แบบ คุณอย่าท้อนะคะคนวันอังคาร คุณยังมีสิ่งที่จะไปต่อเดินหน้าไปได้แบบผ่านฉลุยเลยนะ คุณก็พยายามมองอยู่นะ มองเรื่องเงินเรื่องงานเรื่อง สิ่งดีๆให้กับตัวคุณอยู่อะ คุณเป็นคนที่เป็นแม่พระพ่อพระเป็นคนใจบุญสุนทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ความคุ้มครองคุณนะคะ คุณลองไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ คุณลองไป ตั้งจิตอธิษฐานหรือไปสวดมนต์ภาวนาที่หรือไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้ก็ได้ค่ะลอง สร้างบุญกุศลไว้เยอะๆนะคุณจะประสบผลสำเร็จนะคุณจะมีโชคมีลาภได้อะ คุณจะมีเงินได้นะคะคนวันอังคาร ขอให้คุณตั้งใจนะ ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้คุณตั้งใจนะคุณอย่าเพิ่งท้อนะคะ เห็นคุณหันหลังให้แล้วอะคุณอย่าเพิ่งท้อนะ คุณสู้ๆนะคะคนวันอังคาร โอเคนะคะ เรามาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักของคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามเรื่องความรักคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงปักเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ความรักก็นิ่งอีกแล้ว ความรักมีการพักเบรกค่ะ มีการห่างกันระยะหนึ่ง หรืออาจจะจบไปเลยก็ได้นะคะนิ่งแล้วจบแล้วเลิกแล้ว หรืออาจจะอยู่คนละที่อยู่คนละอำเภออยู่คนละจังหวัด ต่างคนต่างอยู่ก็ได้ แต่แม่หมอเห็นไพ่ของไพ่ Ace of Cups แล้วก็ไพ่ The Lover อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ได้พบเจอรักครั้งใหม่ เป็นรักที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นรักที่ให้ความ คือมันเป็นรักที่มีอนาคตด้วยกัน นะคะ อาจจะเป็นรักครั้งก่อนมากลับมาสร้างความสุขให้กับคุณได้อีก หรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ ที่คุณได้เพิ่งเจอเพิ่งจีบกันเพิ่งเจอกันเพิ่ง สร้างความสัมพันธไมตรีต่อกัน เขาจะสร้างความสุขให้กับคุณได้ สร้างความโรแมนติกให้กับคุณได้ นะ จะได้เจอกันค่ะ เป็นคู่รักอดีตชาติเป็นคู่รักที่ สวรรค์ส่งมาให้คุณได้คู่กัน คนคนนั้นของคุณคือใคร แม่หมอก็อยากเจาะลึกเข้าให้คุณอีก แต่เวลาก็จำกัดอีกอะค่ะ แม่หมอเห็นถึง คนหนึ่ง อยากจะไปแล้วไม่อยากอยู่แล้วอยาก move on แล้วเหนื่อยแล้วหน่ายแล้วแต่อีกคนนึงเหมือนจะรั้งไว้อยู่ เหมือนไม่อยากให้จากไปไหน อยากอยู่ตรงนี้ อยากอยู่ข้างๆคุณอยากรักคุณเหมือนเดิมอยากทำอะไรให้ดีๆกับคุณ อ่ะ แต่ถามว่าคลิกกันได้ไหมคลิกกันได้มีอะไรที่เหมือนเหมือนกันชอบเหมือนเหมือนกันเข้าใจกัน แต่ทำไมคะ ทำไมความรักของคุณถึงได้เป็นแบบนี้คะคนวันอังคาร แม่หมอลองเจาะ เข้าไปถึงไพ่ The Lover ดีกว่าอ่ะมา ขอถามไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่ The Lover ออกมาบอกอะไรคะ ไพ่ The Lover ออกมาขยายด้วยไพ่ Four of Wands สี่ไม้เท้า จะเป็นความรักที่มีความสุขเป็นครอบครัวกันได้นะคะ ในอนาคต คุณสามารถที่จะสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ได้เปลี่ยนแปลงได้ในทางที่ถูกต้อง ถ้าเป็นคนโสดจะได้มั่นหมายจะได้แต่งงานด้วยนะคะ โดยมีผู้ใหญ่รับรู้โดยมีความเห็นชอบทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็อาจจะรักกันมากกว่าเดิม สร้างอนาคตขึ้นมาดีกว่าเดิมก็ได้นะคะเป็นความสุขความอบอุ่นที่มีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ โอเคนะคะความรักของคนวันอังคาร ทีนี้เรามาดูสุขภาพ สุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้างคะคนวันอังคารคะ ขอขยายไพ่ The Death ค่ะ ไพ่ The Death ออกมาบอกอะไรคะ สุขภาพของคุณวันอังคารนะคะ แม่หมอเห็นถึงสุขภาพของคุณ ดูเหมือนจะแข็งแรงดีนะคะ ขอให้คุณอย่าได้ไปหมกมุ่นเรื่องเกี่ยวกับ งานกับอะไรที่แบบดูแบบเครียดเครียดนะคะ มันจะทำให้สุขภาพจิตคุณไม่ดี นะคะ อาจจะได้ล้มป่วย นะ อาจจะได้ล้มป่วยแบบฉับพลัน อาจจะเป็นเลือด ลมไม่ดีหรือคุณได้ เป็นอุบัติเหตุก็ได้นะ เป็นอุบัติเหตุในทางถนนก็ได้ หรือ อาจจะเป็น เกี่ยวกับ กล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อไม่ดีนะ ปวดหลังปวดไหล่ปวดคอปวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ระบบกล้ามเนื้อของคุณล้มได้นะ ให้คุณไปตรวจสุขภาพนะ แม่หมอเห็น ถ้าคุณไปตรวจทันท่วงทีนะ คุณก็จะได้รับสุขภาพที่ดี นะ มีความสุขได้ เป็นสุขภาพที่ ไม่มีปัญหานะคะ แม่หมอเห็นถึง สุขภาพของคุณช่วงนี้ แย่ๆนะคะ ให้คุณไปตรวจเช็คดูก็ได้นะ หรือออกกำลังกายกินอาหารให้มีประโยชน์5หมู่นะ5หมู่มีอะไรบ้าง แม่หมอก็อาจจะ อะไรบ้างล่ะ5หมู่ <laughs> มีอะไรบ้างคะ5หมู่แม่หมอสมัยเรียนมีอะไรบ้างนะ มีน้ำเหรอ มีน้ำมีผักมีผลไม้ แล้วอะไรอีก เป็นพวกโปรตีนวิตามินอะไรพวกนี้ค่ะ5หมู่นะคะ ถ้าคุณกินครบแล้วคุณออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะ สุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีนะคะ แต่แม่หมอเห็นช่วงนี้สุขภาพคุณแย่นะ สุขภาพคุณดูเครียดดูกล้ามเนื้อไม่ค่อยดีนะคะ คุณจะปวดเมื่อยค่ะ เกี่ยวกับการเนี่ยแหละ การเครียดแล้วก็การเดินทางนี่แหละ คุณจะเดินทางบ่อย เดินทางไปไปมามาบ่อย แล้วก็ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณ สุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างที่แม่หมอบอกนะให้ระวังตัวให้ดีนะคะ ตรวจสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารครบ5หมู่นะคะ โอเคข้อขอจบคลิปของคนวันอังคารนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์แม่หมอเขาได้ที่ POK2355 นะคะปรากฏบนหน้าจอแล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปอัปเกรดให้คุณได้ดูต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะคนวันอังคาร นะคะ โอเคกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณมากมายที่การไว้วางใจของแม่หมออ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย